แข้งบักแข้งใส่บักแข้ง ปลาแดกปลาแดก ใส่สุยางครับคนอีสานบ่ใส่ปลาแดกบ่ได้ น้ำปลาข้างใน ผงนัว นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ข้าวคั่วพี่น้อง อ่อมกบใส่จักหน่อยข้าวคั่ว สูตรบ่าวนอนนาครับ ใส่ข้าวคั่วมันสิหอม มันก็จะหอม ใส่ข้าวคั่ว คนครับพี่น้อง ข่าอ่อนครับข่าอ่อน ข่าอ่อนไอ้ที่ บ่าวนอนนา ใส่มะระเป็นหน่วยคือมันเป็นมะระอ่อนเนาะพี่น้อง ก็ ไฟปานกลางครับพี่น้อง คือเราบ่ทันได้ใส่ผักเราคั่วน้ำเราก็บ่ทันได้ใส่ครับเพราะน้ำเดี๋ยวมันออกมาจากกบออกมาจากเครื่องปรุงเราครับ คั่วกบให้มันสุกก่อน เห็นบ่ กลมลงสิ เพราะว่าผักเราสิใส่รุ่นนี้เรา ไอ้ที่ใส่บักแข้งใส่ หมากมะระไปก่อนก็คือเพราะพวกนี้กับบักพริกหน่วยครับมันสิ ไอ้สุกพอดีครับ เราจั่งสิใส่ผัก ใส่แกงดูพี่น้อง ว่าสิเปลี่ยนหม้อก็บ่กล้าเปลี่ยนครับย้านเฮ็ดแนวกินบ่แซ่บครับ เฮ็ดแนวกินบ่แซ่บปานใดพี่น้องอาศัยหม้อเอา ครับพี่น้อง อูหนึ่งพอ บาดเราก็สิเอาผักใส่พี่น้อง ผักใส่พี่น้องเกินผักใส่ ผักใส่อุ้ยเนี่ย ใส่เลย ใส่เลยนี่ ใส่โลดโยมดอก ผักกะแยงนี่ใส่ทีหลังนะพี่น้องผักขะแยง ใส่ทีหลัง เขาใส่เบิ่งไปก่อนพี่น้อง หลายหรือหน่อย เติมน้ำน้ำขึ้นหน่อย หอมห่วยๆครับหอมข้าวคั่วมาโอ้ ใส่ผักโลดเนาะใส่เบิดเลยเนาะผักเนาะ ข้อยมักผักพี่น้อง ผัก ใส่โลดผัก กินหลายมีวิตามินผัก ผักกะแยงใส่ทีหลังเนาะ มีหลายเลยผักแซ่บ อาหารอีสาน ใส่ผักหลายๆเนาะแซ่บพี่น้อง น้ำเติมจักหน่อยเนาะ ไปหน่อยพี่น้องมันแข็งโพด นี่พี่น้อง นี่ นี่ วับนี่ เริ่มคือที่พี่น้องครับ ก็ตั้งชื่อเมนูนี่ว่า อ่อมกบสยบความคิดฮอดครับ เป็นหยัง คือตั้งชื่อว่าจั่งซี้เนาะ เดี๋ยว บ่าวนอนนาสิไปอธิบายให้พี่น้องฟัง ตอนนั่งกินข้าวแซ่บๆนำกันพุ่นพี่น้อง ไปเฮาป่านนี้เฮาถ้าไปเบิ่งตอน ขึ้นเสิร์ฟเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาผักกระแยงใส่กะปิดฝาหม้อเป็นอันเสร็จครับพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาเปิดตอน มันอูจักหน่อยบัดนี้เราก็ ปล่อยไว้ให้มันอันนี้นะพี่น้องให้มัน เดือดนี่ ใส่ผักกระแยงจักหน่อย แล้วก็ ไฟอ่อนๆไว้บัดนี้ แล้ว เดี๋ยวเบิ่งหน้าตาเราสิปล่อยให้มันเดือดเนาะ มาเปิดฝาหม้อเบิ่งบานพี่น้อง ข้างมาข้าวหนึ่งครับไฟอ่อนๆครับพี่น้อง มาเบิ่ง เป็นไง เด้อ ว้าเป็นไงพี่น้อง หน้าตา ชิมกัน โอ้ยแบบแซ่บพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง ปิดแก๊สเลย พี่น้องกัน ครับ เตรียมเสิร์ฟพี่น้อง ไปขึ้นโต๊ะเฮาบัดนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะครับผม ต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวนอนนา ชาแนล นะครับผม มื้อนี้ อยากขึ้นมานั่งเฮ็ดหยังตรวจปวดอยู่นี่เนาะพี่น้อง <laughs> ผู้เดียว คือ มื้อนี้พี่น้องนั่งอยู่ผู้เดียว ก็ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง ก็เลยว่าสิชวนพี่ชวนน้องมากินข้าวนำกันนะครับ ก็มื้อนี้ บ่าวนอนนาอ่อมกบ ขอตั้งชื่อเมนูนี้ว่า อ่อมกบสยบความคิดฮอดเนาะพี่น้อง ก็คือ ถ้าความว่า คุณนายเพิ่นบ่อยู่ บุญสั่งเพิ่นบ่อยู่เนาะพี่น้องเพิ่นไป เรียนบัญชีเพิ่มไปเรียนนี่เพิ่นกับบอร์ดแพรวพราวเนาะพี่น้องเนาะอยู่ขอนแก่นพุ่นก็นี่ลุยโอ๊ตเดียวก็ไปเบิดนะครับเหลือแต่บ่าวนอนนาแหละพอดีบ่าวนอนนาก็กรีดยางเนาะพี่น้องก็เลย เกิดความคิดฮอดครับคิดฮอดเมียขึ้นมาครับพี่น้อง ก็เลย หิวข้าวพร้อมละอ่อมกบสู่พี่สู่น้องกิน มา ตักที่บาดนี่ก็หิวข้าวเลยเด้อพี่น้อง โอ้หม้อดำๆนี่พี่น้อง ตักหม้อดำๆนี่ ติบข้าวพี่น้อง มาพี่น้องมากินข้าวกับบ่าวนอนนาบัดนี้ คือ บ่แม่นหยังดอก มาบอกกับพี่กับน้องพาพี่พาน้องกินข้าว เห็นบ่ อ่อมกบ กินข้าวกันพี่น้อง มาละ กินข้าว มาพี่น้องไผบ่ทันกินข้าวก็ ยกแนวอยากแนวกินมานั่งกินข้าวกับบ่าวนอนนาครับพี่น้อง ก็ เมนูนี่ เมนูคิดฮอดเมียครับพี่น้อง ข่า อ่อนพี่น้อง ผัก แซ่บปานใดก็บ่ปานใดเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่ได้กินกับเมีย ก็คือว่าครับ ก็ ทางที่ห่างๆกันแหน่มันเฮ็ดให้คิดฮอดกันเด้แม่นบ่พี่น้องว่า เป็นครับพี่น้อง บัก มะละ ขม ขมครับพี่น้อง มา ไปบ่ทัน กินข้าวพี่น้อง มากินนำบ่าวนอนนา ครับ โอ้ ปลาข้อยเด้อ โอ้พี่น้อง ผักใส่พี่น้อง ลมเย็นๆพี่น้องมื้อนี้ ก็ ย้อนตั้งชื่อว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องคิดฮอดเมียครับ แต่ว่า พี่น้องเคยเป็นบ่ครับ อยู่นำกันก็ มีหยอกมีงอนมีอันนี้กันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า เป็นคือบ่าวนอนนาบ่นี่เพราะ เมียไปจั่งซี้ไปธุระต่างจังหวัดจั่งซี้จักมื้อหนึ่งสองมื้อหรือว่าบ่เห็นกันจักมื้อหนึ่ง เป็นคิดฮอดกันคักจั่งซี้นะพี่น้อง เคยเป็นคือบ่าวนอนนาบ่ คือจั่งตอนนี้ล่ะพี่น้อง อยู่ห่างเที่ยก็ เถียงกันหยอกกันเนี่ยพี่น้อง ก็คือว่ามันก็ต้องมีเนาะพี่น้องแต่บัดนี้ คือ พอ บ่เห็นหน้ากันจั่งซี้ คือหยังคือคิดฮอดกันคักแท้แม่นบ่พี่น้อง คือบ่าวนอนนาบ่ มาครับพี่น้องอ่อมกบแซ่บๆกับบ่าวนอนนา ผักเพิกกันเนี่ยพี่น้อง เก็บมาจากสวนเนี่ยครับ ก็ พี่น้อง แล้ว แวะเวียนเข้ามาเบิ่ง รับชมช่องบ่าวนอนนา Channel แล้วก็อย่าลืมพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดกำลังใจให้บ่าวนอนนาครับแชร์ออกไปให้ หมู่เพิ่นได้เห็นนำนะครับพี่น้อง ซอยเนาะซอยกันเนาะพี่น้อง ก็ บ่าวนอนนาก็เฮาก็ เฮ็ด YouTube ก็ อาศัยสิพี่อาศัยน้องเนี่ยครับผม คุณนายเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานกับแอดมินตอนนี้ก็กำลังฝึกหัดเนาะพี่น้องเพิ่มเติม ช่วยกัน เดี๋ยวไปพาพี่น้อง มา เป็นคนเหี่ยหลายพี่น้อง มามาพี่น้อง กินข้าวกัน ครับ อ่อมกบพี่น้อง อ่อมกบใส่ผักไส่ แล้วก็ใส่ข่าอ่อน ใส่ผักกะแยง ใส่บักแข้ง หรือเขาเอิ้นมะเขือพวงพี่น้อง นี่พี่น้อง พริกหน่วย พริกหน่วย อ่อมกบ กินกับมะระ มาเด้อพี่น้อง ไผบ่ทันกินข้าวก็ยกแนวอยากแนวกินมานั่งกินกับบ่าวนอนนาพี่น้อง ก็ช่วงนี้ก็ ช่วงนี้นี่เนาะพี่น้อง มันก็เป็นช่วงหน้าฝน ก็ฝนก็ พูดถึงว่าฝนก็ลงฤดูครับพี่น้อง ปีนี้ฝนหน่อยขนาด เขาว่าบ่าวนอนนาสิได้กินบ่ได้กิน เดี๋ยวสิไปถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่ว่า เดี๋ยวว่าบ่าวนอนนาบอกโพด เป็นไห้อีหลีเด้อพี่น้อง ว่าเป็นเมียหยิกหูพี่น้อง ไอ้บักพริกหน่วย โอ้ ป้อมใส่ ป้อมใส่หวานๆ พี่น้อง เบิ่งหน้าพี่น้อง ตาแตกอะ เผ็ดครับ บ่แซ่บได้กินเด้อผู้เดียวนะพี่น้องนะ แต่ว่าเนี่ย มากินกับพี่กับน้องนี่แหละ เพื่อว่าสิลดความคิดฮอดเมียไปได้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็สิว่าเจ้าเว้าคือ มื้อแลงลาวก็มาล่ะ พู้น <laughs> มันก็แม่นคือจั่งเจ้าว่าล่ะพี่น้อง <laughs> มื้อแลงเขาก็มา แต่ว่า คือว่าเนาะพี่น้อง เฮาอยู่นำกันตลอด แต่ว่ามันก็คิดฮอดเนาะ มาละ เพิ่นบ่มักอีหลีเนาะ ไผบ่มักก็เลย เฮ้ย มาละ ก็เนี่ยเนาะพี่น้อง วิถีชีวิตคนอีสานครับ หาอยากหากิน ก็มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาเฮ็ดแนวอยากแนวกินให้พี่น้องได้กินได้แซ่บไปกับบ่าวนอนนาเนาะครับ ก็ไผบ่ทันกินข้าวก็เว้าอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง มากินข้าวกับบ่าวนอนนา หาแนวอยากแนวกินมานั่งกินนำกัน ผม ครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง ที่ได้เข้ามารับชมบ่าวนอนนาเนาะครับเนาะ ก็มื้อนี้ก็อยู่ผู้เดียว นั่งโตดโปดคือกบนี่ล่ะ คันสิว่าคือเมลี่ เดี๋ยวก็ว่าบ่าวนอนนาเว้าให้นางอีก บ่หยังนะครับ คิดฮอด ช่วงนี้ก็บ่ได้พ้อ เพราะว่านางก็ติดงานอยู่วัดอยู่ ก็บ่ค่อยได้มาสวนเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชมบ่าวนอนนาชาแนล ก็จั่งใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวนอนนานะครับ ติเตียนกันเข้ามาได้ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยว่า ให้ปรับปรุงหยัง ให้แก้ไขหยัง แนะนำหยัง บ่าวนอนนาก็สินำไปประยุกต์ใช้กับบ่าวนอนนาเนาะ แก้ไขให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน จั่งใดเนี่ย ขอบคุณพี่น้องอีกเทื่อหนึ่ง แล้วก็สิขอลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้นะครับเนาะ แล้วก็ไผบ่ทันได้กินข้าวกินหลายๆ เด้อพี่น้อง คิดฮอดเมียอยู่เด้อ กินข้าวก็เลย <laughs> กะส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ แซ่บ โอ้ ขม